มีรอยปีไม่มี ก็ ก็
สี่สิบเอ็ดกับละ
Ada lagi.
สิบสี่สิบเอ็ด
Aman.
ยี่สิบสี่ยี่สิบเอ็ดครับ
ให้สะอาดสะอาดหน่อย
ประมาณนิดนึง
คนต้องเก่งจริงไหม
เพราะว่า ต้องต้องผมมีหมอนทองเนี่ย
มีหมอนทองด้วย
เดี๋ยวรอบที่สอง
เอามาตอนนี้เอามาตอนทำเองเลยนะ
ผมดูแลมา
อันนี้แรกแรกไม่ได้ไม่ได้เก็บตัวอื่นมานะ
ไม่ฮะ ของตัวเอง
เองก่อนล่ะ
ของของเพื่อนและก็ของของผมก็มี
เองด้วยอ่ะ
ของทองนะ ยังยังไม่แก่
อันนี้มา
มา
Kalau kalau saya tengok sip ni. แล้วก็หักสิบหนึ่งสิบโล
นี่เอาเต็มสองกันนี่ก่อน นี่เต็มนะ ยี่ห้า ยี่ห้า ทางนี้หก ยี่ห้ายี่ห้า
ห้าก็ได้แรกมานับ ยี่หกอะไรมานับเดียว
ยี่หกยี่สามครับยี่สามอันนี้มันยัง
ในหมู่บ้าน
ใช่ในหมู่บ้านกาหนั๊วะนี่แหละ
พอดีช่วงนี้มันเวิร์ดมันรายอด้วยมันทำกรุบันทำซุปอะไรก็ซื้อวันนั้น
แต่ว่าถ้าเอาน้ำจากมาทำอย่างนี้ไม่ไหวนะ เพราะว่ามันธรรมชาติของมันอยู่แล้ว
เย็นเย็นเวลาเย็นเย็น
มันไม่สกปรกเลยตกไว้น้ำไม่สกปรก